ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม ฮงไกซาเรล เกนชิน อิมแพค บูฮักไคล หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมฮงไกสตาร์เรลใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย อ่ะ มานะครับผม เดี๋ยวจะสอนให้นะครับ ว่าเวลาแอดลงเจเคหกเวฟเนี่ยกูคิดอะไรนะครับผม เดี๋ยวมาดูเทคนิค ไป มาปุ๊บอะครับ ไอ้กำแพงตรงเนี้ย อย่าแปลงแบตนะเปลืองนะครับ combo ไปแหละดีแล้วทุกคน ใช้ skill เดี่ยว combo อะมันจะไว
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับแอด
ใคร donate แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มายืนตรงกลางตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีหลุมดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามายืนตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ลากครับ ลากเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้ แค่นี้มอนมันจะวิ่งรวมหมดครับ แล้วตีเลยครับ ไหนอ่านโดเนทหน่อยซิแป๊บนึงนะจดหมายโหลดช้าหมดเฮ้ยจดหมายโหลดช้าจัด เดี๋ยวแวะเข้าไปดูในนู้นก็ได้ เข้าไปดูในทิปมีเลยก็ได้อืม แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการปิดแบตให้ทันก่อนที่เวฟมันจะหมดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เหมือนกัน เอ่อ ขอบคุณเลี้ยงข้าวห้าสิบบาทด้วยครับ ไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลยนะ คุณซูจีใช่ไหม อ่านผิดไหมไม่รู้นะ <laughs> กูแม่งชอบอ่านผิดด้วยนะประเด็น เดี๋ยวเปิดทิปมีไว้ก่อน จะจะจะได้เข้าไปอ่านถูกด้วย พอ wave สองขึ้นนะครับ ให้เรายืนที่เดิมนะ แล้วลากเหมือนกับที่แอดลากเมื่อกี้ครับ หลังจากนั้น bash แล้วตี ตรงนี้ buff damage ของเราครับ กดให้หมด อืม กดกดให้หมดครับ เอ่อ คุณ คุณชัยนวัฒน์นะครับผม donate หนึ่งร้อยบาท ขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่า buff damage เนี่ยปกติแล้วนะครับ buff damage นะครับมันจะ cooldown สามนาที ให้ดูนะ มันจะ cooldown สามนาที ซึ่งถ้าคุณใช้ wave ที่สองเนี่ย cooldown มันจะกลับไปที่บอสพอดี เพราะฉะนั้นนะครับ การเร่ง damage สำหรับสอง wave แรกอ่ะคุณจะต้องเลือกใช้ ถ้าใช้ wave หนึ่งมันก็จะ cooldown กลับ wave สาม ซึ่งเราก็จะไม่ใช้ wave สามครับ เราจะเก็บไว้ใช้ wave บอสถูกไหม อ่าเพราะนั้นเนี่ยคุณจะใช้ wave หนึ่งก็ได้ หรือคุณจะใช้ wave สองก็ได้ แต่ปกติแล้ว wave หนึ่งมันไม่ได้ตึงขนาดนั้น ถ้าให้ดีคือเก็บไว้ใช้ wave ที่สอง แล้วลากไปจนถึง wave สุดท้ายก็คือ wave บอส พอแลแคนขึ้นเนี่ย เราจะเท damage ทั้งหมดที่แลแคนอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ก็คือ เดี๋ยวมันจะมีเทคนิคการสู้แลแคนนิดหนึ่งด้วยนะครับ wave สามมาเหมือนเดิมครับ จำจุดลากให้ได้นะ จุดลากอะแอดสอนไปแล้วนะ ตอนที่เดินลงมา ถ้ายืนตรงนั้นได้มันลากง่าย แต่ถ้ายืนไม่ได้ ไปฝึกมา อืม ไปฝึกมา มัน มันบอกอะไรไม่ได้จริงครับ ถ้าเกิดว่าคุณยืนจุดนั้นไม่ได้มันจบครับ แค่นั้นเลย เนี่ยไหมคือ พอเรายืนได้แล้วเราไม่ต้องเดิน เห็นปะเราไม่ต้องเดิน มอนมันจะวิ่งใส่เองครับ เนี่ยซึ่ง บี แอล ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยบอกก่อนนะ บี แอล ทำไม่ได้นะอย่างเงี้ย บี แอล มาตีไม่ถึงนะ นี่เห็นปะคือแอดอะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ ตัวจะจะกลับมายืนที่จุดนี้เสมอนะครับเพื่อ set up ในรอบต่อไป หลังจากตีเสร็จก็จะเดินกลับมาทุกรอบนะครับ คือคุณสังเกตไทม์ไลน์เวลาแอดลากได้เลยนะ มันจะกลับมาเสมอเสมอเลย คือขอแค่คุณยืนจุดนี้ได้ดีอ่ะ มันลากง่ายแล้วครับ บอสขึ้นนะครับ แน่นอนว่าเราก็ bat แล้วก็ตีไปครับ ทีนี้ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับสูตร synergy ของเราละ synergy เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นสาม stack อะครับ ก่อนที่มันจะฟาท่านอะ เราจะต้องชนก่อนตามไทม์ไลน์นะ อย่างเงี้ย ต้องชนก่อนครับ แล้วมันจะฟาท่าน พอฟาท่านลงมาครับ ให้เปิด skill damage อันนี้คือการเร่ง damage สูงสุดที่ work ที่สุด พอบอสเริ่มตีเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดโล่ แต่
สนับสนุนค่ายาแก้ไขครับ
ขอบคุณครับ คุณ คายัน ใช่ไหม สนับสนุนค่าค่ายาแก้ไข้ขอบคุณครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่ามอนมันตีเลยอ่ะ เรา suppress ไม่ติดอย่างเงี้ย ก็ กดปั๊บป้องกันไปเลยนะ ไม่ไม่ต้องกักนะครับ เดี๋ยวตาย อืม อ่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ย การที่คุณไม่ผ่านไลแคนนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดู debuff ไลแคนนะ แม่งลด attack ห้าร้อยนะ ลด magic attack ห้าร้อยนะ บอกเลยว่ามันทำให้เราอะเบาลงเยอะนะ ไลแคนอะ เพราะนั้นน่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเราไม่ผ่านกัน นะครับ ถึงถึงได้บอกว่าอาวุธเนี่ยต้องต้องบวกสูงๆไว้ก่อนนะสำหรับการผ่านไลแคนอะ แต่ถ้าเป็นมิทิวมันได้ มันได้แต่บวกสิบแล้วนะ มิทิวอะ อืม เนี่ย แล้วก็พอใกล้จะหมดครับ เราจะต่อสองอ อ่า ก็คือเราจะกดออร่าทับเข้าไปเพื่อยืดระยะเวลาของ Battle Mode ครับ แล้วเราก็จะตีต่อครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเรายืนดูมอนตีก็พอ เพราะนั้นเนี่ย หลักจริงๆของการตีบอสอะครับ คือการตั้งสูตร synergy อืม ถ้าตั้งสูตร synergy ไม่ถูกต้องอะครับ ทำยังไงก็ตีไม่ทัน แอดไม่รู้ว่าที่เล่นแล้วไม่ผ่านกันเนี่ย ถ้าถ้าเกิดว่าของดีแล้วนะ ที่เล่นแล้วไม่ผ่านกันเนี่ย ตั้งสูตรไซตั้งสูตร synergy ถูกหรือเปล่าตอนที่มันฟาท่านอะ เพราะถ้าตั้งไม่ดีมันมันไม่ทันหรอกครับ แล้วก็มาต่อที่แบทสองครับ เพื่อเอาตายเลย ตรงนี้จะได้ไอ้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องรอสองอเนาะ สมมติว่าของป้องกันน้อยอยู่ก็อาจจะกด suppress ทีนึงก็ได้ครับ มอนมันจะ มอนมันจะได้ไม่ไม่ตีเราประมาณสี่วินะ เนี่ยเวลาบอสมันตายแล้วมันจะมีกล่องนี้ใช่ไหม อันนี้ง่ายเลยครับสำหรับสายดาบล็อกกล่องเอาไว้ครับ force click มันจะมายืนจุดที่เราเซตเอาไว้เลย เห็นไหม ก็คือตรงหลุมตรงดำ หลุมดำๆตรงเนี้ย มันจะมายืนให้เลยครับ แล้วเราจะลากง่าย อ่า เดี๋ยวคุณคอยดูแล้วกัน อืม พอ wave เกิดครับก็ลากนิดนึง เหมือนเดิมครับแล้วก็ตี ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราใช้แดง ไปช่วงเราตีบอสต้นๆใช่ปะ มันจะรี cooldown กลับมาพอดีครับแสดงว่า wave สี่เราใช้แดงได้เหมือนเดิม wave สี่เราก็กดแดงยัดเข้าไปเลยครับเพื่อเอา damage สูงสุดครับ มันจะได้ save เวลาเข้าไปอีก ทุกคนนึกออกปะ อืม กลายกลายว่าหก wave เนี่ยเรากด อ่าเรากด damage ได้สามรอบเนี่ยคือคือค่อนข้างเยอะนะ เอาจริงนะเยอะมากนะ มันมีงัวตัวหนึ่งที่เป็นงัวจริงนะสึกไม่เห็นกูด้วยนะ เออเห็นสักทีเถอะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมครับกลับมายืนที่เดิมให้เรียบร้อย wave ห้าเนี่ยเอาจริงนะ wave ออกอะครับมันเป็นตัวตีไก่ค่อนข้างเยอะอันนี้บอกก่อนนะเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้คุณเคลียร์ได้ไม่หมด คุณไม่ต้องกังวลครับเพราะปกติแม่งก็เคลียร์ไม่หมดกันอยู่แล้วนะ wave นี้กว่าคุณจะเคลียร์หมดได้จริงอะของคุณเยอะมาก อืมเพราะว่าไม่ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยคุณจะต้องเคลียร์สองถึงสาม สองถึงสามรอบเลยนะ เพราะมันตีไก่เนี่ยเนี่ยคุณดูนะต่อให้เราลากดีแค่ไหนเนี่ยแม่งมันจะมีตัวเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เห็นปะ ถ้าเป็นสายเวทอะครับมันจะเคลียร์ง่ายหน่อยเว้ยเพราะว่าสายเวทจะตีกว้างอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายดาบเนี่ยมันจะทำไม่ได้ครับมันจะต้องของเยอะ damage เยอะหน่อย เพราะนั้นเนี่ย wave เนี้ยเอาแค่ยืนอยู่พอละ นะครับแต่ถ้าเคลียร์ได้ด้วยแบบแอดเนี่ยมันจะมีพวกเศษเพิ่ม เพราะนั้นเนี่ย ทำได้เท่าที่ไหว นะครับ ระวังด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามอนใกล้ๆเรามันเริ่มล้มแล้วอะครับ มันอาจจะดูดเลือดไม่ทันนะ ถ้าเกิดว่าดูดเลือดไม่ทันยังไงเนี่ย เราต้องเฟดออกมาเพื่อลากมอนให้เข้ามาในกระจุกเดียวนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือหนึ่งในวิธีลากนะ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่แอดเล่นนะครับ ตรง sub skill เนี่ยแอดแอดจะเอา fade ขึ้นก่อนนะ ปกติเนี่ยเราจะเล่นเป็น dash ขึ้นถูกป่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเจเขียวให้เอา fade ขึ้นนะ Wave หกอะครับ ถ้ายืนจุดที่แอดว่าได้อะ เอาจริงนะ มึงแทบไม่เดินเลยนะ มึงเดินน้อยมากนะ เอาจริงนะ อ่าเนี่ยเนี่ยคุณดูนะ เห็นไหม พอมอนขึ้นครับ มอนวิ่งเข้ามาแล้ว แล้วเราก็เดินนิดนึงก็ได้ครับ เนี่ย เอาแค่นี้พอครับ แล้วมอนก็จะโดนเราหวด โดนทั้งหมดครับ ง่ายปะเวฟหก แล้วทุกคนสังเกตไหมว่าแอดทำได้ทุกรอบนะ ใช่ไหม แอดทำได้ทุกรอบนะ อ่า อันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆนะ แอดแอดแอดยังไม่พลาดเลยนะ ทุกครั้งที่ wave หกขึ้นมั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 นก็จะวิ่งมาใส่อย่างนี้ตลอดเห็นปะ เน้นแนะนำให้ฝึกนะครับ ดูแล้วก็ลองไปฝึก ใช้กันดูนะครับ แบบนี้แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม เห็นไหมพอคุณตีโดนพร้อมกันอ่ะ เวลามันล้มอ่ะ มันจะล้มไปพร้อมๆกันเว้ย เห็นปะ เนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เอฟ เอส มาถึงได้ดี เพราะมอนมันหายไวทุกคนเห็นปะแป๊บเดียว เหลือแป๊บเดียวแม่งเหลือยืนแม่งเหลือเหลือยืนแค่บอสละ นะ ซึ่งบอสไม่ตายเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเว้ย เพราะว่า ถามว่าเจเขียวเน้นอะไร เน้นเก็บมอนหมู่ แค่นั้นเลย เพราะว่าเราต้องหาเศษครับ เนี่ยนี่คือ หลักๆเลยนะของการลงแจ อาจจะป่วยนิดนึงนะครับ ก็เลยอาจจะสอนได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แต่เทคนิคการลงแล้วก็เงื่อนไขในการคิดประมาณเท่านี้ นะครับ